บริษัทราชาเฟอร์รี่ชี้แจงสาเหตุที่ยังไม่ให้รถยนต์ไฟฟ้าลงเรือข้ามเกาะสมุย เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 จากกรณีที่เพจเฮียขับรถได้โพสต์ประกาศของบริษัทราชาเฟอร์รี่จำกัดที่ได้ออกประกาศงดให้บริการรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV ลงเรือชั่วคราว ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสารในการรับบริการ เนื่องจากเสี่ยงเรื่องของแบตเตอรี่ที่อาจเกิดความร้อนทำให้เกิดเพลิงไหม้นั้นได้สร้างความแตกตื่นให้กับผู้ที่มีรถยนต์ไฟฟ้าทั้งบนเกาะสมุยและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวยังเกาะสมุยในช่วงปีใหม่นี้ จากประเด็นดังกล่าวผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่พบว่าบริษัทซีทรานเฟอร์รี่จำกัดยังคงให้บริการรถไฟฟ้าสามารถลงเรือเฟอร์รี่เดินทางข้ามทะเลเข้าและออกจากเกาะสมุยได้โดยเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าจะต้องมารับแบบฟอร์มไปกรอกรายละเอียดข้อมูลก่อนลงเรือโดยทางบริษัทจะเตรียมจุดที่รถยนต์ไฟฟ้าจอดเพื่อสะดวกหากเกิดเหตุไม่คาดคิดสำหรับข้อความในแบบฟอร์มที่ทางบริษัทซีทรานเฟอร์รี่จำกัดได้ระบุไว้ได้แก่ ในการนำรถขึ้นหรือลงเรือเฟอร์รี่ดังกล่าวผู้ใช้บริการรับทราบถึงความเสี่ยงภัยอันตรายอาจเกิดขึ้นจากการขนส่งได้และยินยอมที่จะรับผลในความเสี่ยงภัยดังกล่าวที่อาจเกิดแก่ทรัพย์สินประเภทยานพาหนะโดยผู้ให้บริการจะรับผิดชอบเฉพาะเหตุเกิดจากความประมาทเลินเล่อของพนักงานลูกจ้างหรือตัวแทนของบริษัทเท่านั้นหากผู้ที่กรอกข้อความดังกล่าวเซ็นรับทราบก็จะสามารถนำรถลงเรือเฟอร์รี่ของบริษัทซีทรานเฟอร์รี่ได้ตามปกติแต่จะอยู่ในความดูแลของพนักงานเป็นพิเศษ ล่าสุดบริษัทท่าเรือราชาเฟอร์รี่จำกัดมหาชนผู้ให้บริการเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากในจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ออกหนังสือชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าบริษัทท่าเรือราชาเฟอร์รี่จำกัดมหาชนได้งดให้บริการรถยนต์พลังงานไฟฟ้าบริสุทธิ์ 100% หรือรถ EV ลงเรือชั่วคราวเนื่องจากเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินที่อาจเกิดขึ้นจากความเสี่ยงของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่อาจเกิดความร้อนสูงไปหรือไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้เบื้องต้นบริษัทท่าเรือราชาเฟอร์รี่จำกัดมหาชนกำลังปรึกษาและหามาตรการรองรับที่เหมาะสมอยู่รวมทั้งอยู่ระหว่างรออุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐานจากต่างประเทศที่ใช้ในการดับเพลิงจากไฟฟ้าโดยเฉพาะเช่นชุดผจญเพลิงกันความร้อนทั้งดับเพลิงสำหรับดับไฟรถไฟฟ้า EV แบตเตอรี่ลิเธียมและผ้าห่มกันไฟ โดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปออกมาช่วงหลังปีใหม่นี้เพื่อให้ผู้ใช้บริการสบายใจและได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน